ก็มากินจิ่มจำจิ่มจำกันหน่อยติ่มซำอะไรอะไรประมาณเนี้ยพี่เดี๋ยวเรามาดูกันว่าติ่มซำพวกนี้อร่อยหรือเปล่าว่ามีใครมาบ้างใครทำอะไรบ้างนะมาดูกัน
พี่แค่พูดเนี่ยสองคน
บะหมี่ซี่โครงอ่อนน้ำแดงนะดูกันว่ามันจะอร่อยประมาณไหนนะมาดูกัน ผมเอาบะหมี่ซี่โครงอ่อน น้ำแดง เออที่หนึ่ง ได้ครับแล้วแล้วก็เอามันมันกินคู่กับอะไรอ่ะ
บะหมี่น้ำแดงจะมีซอสปรุงมาให้อยู่แล้ว
อ๋อ เออเอา
น้องนี่แฟนเราเป็นแฟนกันปะ ใช่ป่ะ
<laughs>
ดูเป็นไอ้นี่หรอกเนี่ยแสดงว่าหัวน้อง
มะนาวที่หนึ่งโซดามะนาวนะที่หนึ่ง ได้
ไอ้นี่ไอ้นี่มา
ไอ้นี่มันกินคู่กับอะไรอ่ะไอ้ซี่ซี่โครงอ่อนหมูน้ำแดงเนี่ย
เป็น ซอสปรุงมาให้อยู่แล้ว
อ๋อแต่เป็นบะหมี่อยู่แล้วใช่ เอาไว้อยู่นะ เอา เอาเอาแค่นี้ก่อนแล้วกันนะ กิเต๋บักกิเต๋ แล้วเรามาปรุงกันว่ารสชาติเป็นยังไงอ่ะลองจิบยิ้มเลย โอ้โห
เด็กอย่างเดียวออกกิ้ง พี่ชื่อนะพี่ชื่อนะพี่ชื่อ
ผมครับผม
มันมีอย่างอื่นไหมเนี่ย
อืม
เอา
ได้ได้ครับชามะนาวนะพี่นี่ ชามะนาวว้าว นะครับเอ่อบะหมี่ซี่โครงอ่อน น้ำแดงนี่ดูดูสีสันหน้ามันเป็นยังไงบ้างพอได้ไหม
เชื่อคนง่าย
ลอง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 ดูนี่ตอนนี้ นี่ อันนี้เขาก็ให้มาผักมาต้นหนึ่งนะต้นหนึ่งแต่ว่าเขาจะหั่นหั่นหั่น หั่นแบบแบบว่าหั่นสามหั่นสามเห็นปะ แล้วก็จะมีพริกพริกหน่อย แล้วก็ใช้บะหมี่แผ่นใหญ่นะเป็นบะหมี่แผ่นใหญ่ เป็นใหญ่ เป็นบะหมี่แผ่นใหญ่ ดูว่า เป็นเป็นบะหมี่แผ่นใหญ่ รู้สึกว่า นี่ดูว่าอันนี้อันนี้จะเป็นไอเห็ด เห็ดไอ้นี่เห็ด เห็ดหอม นี่เห็ดหอมไหมว่าอ่า เออซีอิ๊วหวานหรือเปล่าไม่แน่ใจไม่ทราบแหล่งที่มาแน่ชัดเดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าเราใส่ตรงนี้เราเข้าไปมันเป็นยังไงนี่ฮะใส่เข้าไป ปั๊บเฮ้ยเออสีสันน่ารับประทานรับประทานขึ้นมาแล้วทันทีนะ ฮะ ดูวะ ดูวะเออเดี๋ยวเราคลุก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 ก่อน
ระวังระวัง
อืม อืมเนี่ยโอ้โห
นี่ นี่เขาพูดดีแล้วนะ
อืม
แต่ไอ้ที่เขาจะพูดเขาจะพูดอีกอย่างนะ
อร่อยนะอร่อยอร่อย อร่อยครับอร่อยนะอืม
เนี่ยเขาเขากินอยู่คนเดียวเนี่ย
เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองลองซี่โครงอ่อน
ตกใจว่ะ
ซี่โครงอ่อนนะ
อันนี้เก็บเลยค่ะ
ซี่โครงอ่อน อืม อร่อยอร่อย เคี้ยวซี่โครงได้เลยนะ อ่อนอ่อนแต่ก็ต้องระวังฟันนะฟันจะหักหรือเปล่า นี่ดู ครับ อืมอร่อยนะ
พี่ขยับมานั่งนี่ไม่ไม่
อืม อร่อยอันนี้เห็ดเห็ดเห็ด เห็ดเห็ดหอม
อะไร ไม่มีอะไร
เออ
กินกินกินด้วยกันนะ
อร่อยอร่อย
แค่นี้ก็แค่นี้ก็จุกเลยนะ
ขนมจีบนะพี่ อันนี้ขนมจีบเอ่ออันหนึ่งก็สี่สี่ก้อน อันนี้ไม่ทราบแหล่งที่มา เอฟ ซี ช่วยบอกด้วยนะว่ามันคืออะไร นึกในใจไว้นึกในใจไว้
เกี๊ยวปลา
ขอขอขออีกทีครับ
เกี๊ยวปลา
อ๋อเกี๊ยวปลานะฮะอ๋อ อันนี้คืออะไรไม่ทราบแบบนี้น่าน่าชัดนะดูความน่าลงรับประทานแล้วนะ
อ่านี่แหละ
อันนี้ก็เหมือน ซูชินะ ไม่ใช่
ไม่รู้มีปูอัดอ่ะ
เออ อันนี้ขนมจีบปูนะอันนี้ขนมจีบปู ขนมจีบปูนะลองชิมขนมจีบปูอ่ะ
วางนี่ก่อนค่ะวางนี่ก่อน
อันนี้ขนาดว่า ไม่ได้จิ้มน้ำจิ้มนะอร่อยอยู่นะ
วางไว้ใกล้พี่โก้นู่นพี่โก้เขาบ่นอยู่ ว่าตรงนู้น
ใหญ่เซตใหญ่ม
ติ่มซำรวม
ีติ่มซำรวม ไอ้มีอะไรวะ
เป็นชุดอ่ะเป็นชุด
ซาลาเปาอะไรประมาณนี้ด้วยเป็นชุดๆไปอืม
นั่นแหละที่โชว์สีดำนั่นแหละที่โชว์
นะครับอันนี้ซาลาเปาอ่ะอุ้ยร้อนร้อน
ผมขอโทษ ผมขอโทษ
ร้อนฉี่เลยจับหูไว้ก่อนเผื่อมันจะหายร้อนโอ้โหร้อนมามาแบบร้อนๆเลยนะเป็นซาลาเปาอันนี้เป็นไส้หมูนะเมื่อกี้ผมแบะออกมาแล้วมันเป็นเป็นไส้หมู
นี่ผมจะบอกอะไรนะแค่ตรงนี้เองนะ
อืม